สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน smart watch นะครับ เบื้องต้นนะครับ เมื่อลูกค้าได้รับตัว smart watch มาแล้วนะครับ ก็จะสอนวิธีการใช้งานคือให้ลูกค้านะครับเปิดเปิดเครื่องก่อนนะครับก็คือกดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ พร้อมกันนะครับค้างไว้นะครับ ประมาณ ห้า วินาทีแล้วปล่อยนะครับ อันนี้เป็นการเปิดเครื่องนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนะครับ ภาษานะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็มาที่สไลด์นี่สไลด์ไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ สักครู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ นี่นะครับ สังเกตว่าจะมีภาษาอังกฤษที่เขียนว่า international นะครับ ตัวนี้ให้ลูกค้ากดเข้าไปเลยนะครับ นี่อันนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็สังเกตไหมครับว่าตรงนี้มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ให้ลูกค้าไปกดตัวด้านบนตรงนี้นะครับ Out Sync On นะครับ ก็กดไปเลย ปึ๊บนะครับ สังเกตว่าปุ่มสีแดงมันไปไปตรงอยู่คำว่า on นะครับ ให้ลูกค้าย้ายมาให้ไปกดคำว่า off นะครับ อ่าเมื่อกดคำว่า off เสร็จแล้วภาษาเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนได้แล้วลูกค้าก็กดตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ลองเลือกภาษาที่ลูกค้าต้องการมีหลายภาษามากนะครับสมมติผมต้องการภาษาไทยแล้วกัน ผมก็เปลี่ยนภาษาไทยอันนี้ก็เรียบร้อยเป็นภาษาไทย เรียบร้อยนะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษาครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับตัว smart watch นะครับกับสมาร์ทโฟนนะครับให้มันลิงก์กันนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ให้ลูกค้านะครับ ไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับมาก่อนนะครับ ชื่อว่า HiWatch นะครับไปที่อ่ะ Play Store นะครับ อ่าสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาตัวอันแรกเห็นไหมครับ เป็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้าก็กดโหลดเลยนะครับ ติดตั้ง อาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอระหว่างมันโหลดนะครับ ระหว่างมันโหลดเนาะ แป๊บเดียวนะครับ เน็ตเราแรง ปึ๊บนะครับอ่ะโอเค มันน่ากำลังจะติดตั้งอยู่นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองไปตรง ดูซิมันติดตั้งหรือยัง น่าจะติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับ อ่ะโอเค เมื่อลูกค้าโหลดแอปมาแล้วนะครับ อันดับแรกในการเชื่อมต่อขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ลูกค้าต้องไปเชื่อมต่อที่ บลูทูธนะครับ ที่ตัวสมาร์ทโฟนก่อนนะครับให้ลูกค้าเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้บลูทูธมันปิดอยู่ใช่ไหมครับ ให้ลูกหลังจากนั้นนะครับ ให้ลูกค้ามาเปิดนี่ครับ สัญญาณบลูทูธจากตัวสมาร์ทจากตัวสมาร์ทวอทช์ก่อนนะครับ ปัดขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดสัญญาณบลูทูธ อ่า แล้วก็อ่ะอันนี้อันนี้ถ้าขึ้นสีส้มอย่างนี้ก็คือเปิดสัญญาณบลูทูธแล้ว แล้วก็มาเปิดจากตัว นี้นะครับบลูทูธนะครับ อ่านี่นะครับ ชื่อบลูทูธก็จะขึ้นแล้วนะครับ ก็จับไปเลยนะครับ เชื่อมต่อ อ่ะจับคู่นะครับ อ่ะอันนี้น่าจะจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ของเรา อ่าปึ๊บ กดนะครับกำหนดนะครับ อ่ะลูกค้าอยากจะให้มันแจ้งเตือนอะไรนะครับ ลูกค้าก็สามารถเปิดการแจ้งเตือนได้ก่อนเลยนะครับ ว่า อยากให้เปิดการแจ้งเตือนอะไรก็อ่ะสมมติ ก็อนุญาตให้อ่ะสมมติผมอยากให้มันแจ้งเตือนทุกอย่างนะครับ ในแอปพลิเคชันในตัวสมาร์ทโฟน ผมก็กดอนุญาตให้หมดเลยนะครับ อ่ะอันนี้อ่ะ ปึ๊บนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการนะครับ เชื่อมต่อนะครับ สัญญาณบลูทูธนะครับ สักครู่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ชื่อบลูทูธก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เชื่อมต่อได้เลยว่า ชื่อบลูทูธนะครับ มันจะมีหลายอันนะครับ ก็คืออาจจะเป็น ดับเบิลยู เจ็ด Pro นะครับ หรือจะเป็น E P S W หนึ่งร้อย หรือว่าจะเป็น smart watch นะครับ อ่ะอันนี้มันก็เชื่อมต่อเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเรียบร้อย แล้วก็อ่าอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนะครับ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ หากลูกค้ามีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้หลังต่อจากท้ายคลิปตัวนี้นะครับ วันนี้ขอบ